วิธีกู้คืน Facebook Fanpage ที่ลบไปแล้วนะคะ จะกู้คืนกลับมาได้ยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง da สี่สองแปดเก้า Channel นะคะ ช่องที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับแอปต่างๆ บนมือถือค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการแชร์แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ พอดีมีคุณผู้ชมนะคะ สอบถามมาว่าจะกู้คืน Facebook Fanpage ที่ลบออกไปแล้วได้ยังไง กรณีที่เราลบเพจออกไปแล้วนะคะ กรณีที่ต้องการกู้คืน Facebook Fanpage กลับมาดังเดิมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่ Facebook ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าจอของ Facebook นะคะ ก็ให้กดตรง สามขีดมุมขวาด้านบนตรงนี้ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะให้เลือกตรงรูปธงที่มีคำว่าเพจของคุณค่ะ แล้วจากนั้นค่ะให้กดเลือกเพจที่เราลบออกไปแล้วนะคะ กรณีที่เราลบเพจออกไปแล้วยังไม่เกิน สิบสี่ วันเนี่ย หลังจากวันที่ลบเพจ เพจของเราจะยังคงโชว์อยู่หน้านี้นะคะ นั่นแสดงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะกู้คืนเพจที่ลบไปแล้วกลับมาได้ค่ะ ให้เรากดเข้าไปในเพจของเราได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าเพจนะคะ ให้กดตรงการตั้งค่านะคะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ และจากนั้นจะมีเมนูต่างๆ เหล่านี้เด้งออกมาค่ะ ให้เลือกเมนูทั่วไปค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ แล้วจะเจอข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็นการแจ้งเตือนการกำหนดให้เพจของเราจะถูกลบภายใน สิบสี่ วันค่ะ ให้เรากดตรงยกเลิกการลบตรงนี้นะคะ และจากนั้นก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการยกเลิกการลบและมีชื่อเพจของเราอยู่ด้วยนะคะ หากต้องการยกเลิกการลบก็ให้กดยืนยันค่ะ และจากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ว่ายกเลิกการลบเพจแล้วก็เป็นอันว่าเพจของเรานะคะ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะลบเพจของเรานะคะ ให้พิจารณาให้ดีก่อนลบนะคะ แต่เมื่อลบเพจออกไปแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสกู้คืนเพจได้ภายใน สิบสี่ วันนะคะ หากไม่กู้คืนนะคะ เพจก็จะถูกลบโดยอัตโนมัติค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการกู้คืนเพจที่เราลบไปแล้วยังไม่เกิน สิบสี่ วันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ